นี่ก็ไปใส่แล้วตอนออกตรงเนี้ยลองเอาออกยังไง
ไม่ไม่หนูไม่ได้เอาหนูเพิ่งเอาใส่เข้าตะกี้นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่ เออ แล้วมันมันไม่เหมือนเนี่ยทุกทีมันจะแน่น
เออจับอย่างนั้นแล้วก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
มันก็มันก็ยังอืม
มันมันนั่นใช
มันเป็นอย่างนี้ก่อนแป๊บไม่เข้า
่
ไม่ใช่ไปบอกพวกยายๆอ่ะ บอกว่า
มันแปลกนะ
เพราะว่าอันนี้มันจะไม่เหมือนกัน
ถูกก็เลยต้องให้เจ้าของ เดี๋ยวต้อง
โอเค ได้นะวันนี้
ต้องให้เจ้าของเขา
เนี่ยมันต้องที่จริงมันต้องหมุนแล้วมันต้องแน่นเอาโอเคแล้ว
มันจะมีเกลียวของมันนะนะ
จริง ๆ มันก็
เออ นั่น
โอเคแล้ว
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะคะ
แสดงว่ามัน
หืมจะห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างหลังตรงนี้
ใช่แสดงว่ามันอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวลองมันยังไม่ลงล็อก
ตรงนู้น ไม่รู้ห้องน้ำตรงไหนเข้าได้บ้างละมะแต่ส่วน
แสดงว่าไม่ถูกล็อก
ห้องน้ำตรงนู้น
มากเดินไปแต่ตรงนู้น นู่น
ดูแต่ตรงนี้เขาก็ทำ
อ๋อ มันไม่ถูกล็อกนั่น
แต่แต่อันนี้มันไม่สวยนี่ ข้างหลังตรงนี้เนาะใช่ไหมคะ
คะ
ข้างหลังตัวนี้ใช่ไหม
ได้นั่นแหละ นู้นจะไปตรงนู้น
แหมไปไปกินไปดิจะไปกินไอ้นี่เขาใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนอันนั้นหันหน้าไปนู้นใช่ไหม
แมแมนเฮยายมันอันนั้น
อ๋อแก๊สแก๊ส
มัน มันบ่ถูกล็อก มันต้องแบบให้มันถูก
ยืมก่อน
มันหลวมหรือเปล่า
มันไม่เป็นไร
บ่ถูกล็อกขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมากจ้ะท่านผู้